อ่ะ มาดูหุ้นกันนะครับ
เราทำคลิปไว้ตอนสรุปปิดสัปดาห์วันศุกร์ที่เท่าไหร่วันนี้ สิบห้า นะครับอ่าเพราะว่าเดี๋ยววันจันทร์นี้บังเอิญว่ายังมีติดภารกิจกันตอนเย็นเลยสรุปเย็นวันจันทร์ไม่ได้ เรามาดูว่าปิดสรุปวันศุกร์วันนี้มันจะส่งผลแนวโน้มไปสัปดาห์หน้ายังไง
อืม
อ่ะมาดูกันนะครับก่อนดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด
ครับ
subscribe กดแชร์นะครับศุกร์ที่ผ่านมานี้นะครับตลาดปิดลบซึมซึม สามจุดหนึ่งหนึ่ง จุดเองไม่ได้ปิดลบเยอะนะ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ volume ก็ ห้าหมื่นสองพัน กว่าล้านไม่ได้หนักหนาอะไรนะครับแต่ว่าทรงเซ็ตยังคงเป็นนะทรงที่ต้องบอกว่ายังทรงค่อนข้าง bad ยังน่ากลัวอยู่นะลักษณะของวันนี้นี่หลายวันแล้วเขามีลักษณะโหน อี เอ็ม เอ สิบ ลงมาเรื่อยๆแบบนี้สัญญาณไม่ดี
<chuckles>
โหน อี เอ็ม เอ สิบ คือไม่ผ่านนะเด้งก็ไปชนเมื่อวานนี้มีแท่งเขียวก็ยิงก็ไปชนเสร็จก็อยู่ที่ อี เอ็ม เอ สิบ วันนี้เปิดจะกระโดดทำท่าจะกระโดดให้อยู่เหนือ อี เอ็ม เอ สิบ ไม่สำเร็จลากลงไว้ข้างใต้อีกรอบแล้วก็พักตรง อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แบบนี้สัญญาณไม่ค่อยดีกลยุทธ์ช่วงนี้ยังคงต้องถือครองเงินสดไว้สำรองในพอร์ตไว้ไว้อย่างน้อยสักสามสิบ ยี่สิบหรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ต้องมีพอสมควรในพอร์ตตอนนี้ยังไม่ใช่จังหวะบุกสักทีเดียวนะครับ
ครับ
แนวรับสำคัญก็ยังคงอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสอง จุดโซนนี้นะครับแนวรับในตรงนี้ก่อนเพราะว่ารับอยู่มาสองวันละเออถ้าหลุดก็หลุดจะเริ่มลงลึกแล้วตรงนี้เป็นการถ้าหลุดจะลงปิด gap ด้วยนะครับส่วนแนวต้านนะครับแนวต้านก็ที่ขึ้นไปปะทะไว้วันนี้ซึมๆวันนี้ประมาณแต่แถวสัก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดโซนนี้นะครับแนวต้านก่อนว่าเป็นแนวต้านที่จะผ่าน อี เอ็ม เอ ห้าสิบ หรือเอ้ย อี เอ็ม เอ สิบ หรือไม่ผ่านจะอยู่ตรงโซนนี้สำหรับเซ็ตครับอ่ะมาดูหุ้นที่สนใจมีตัวไหนบ้างครับวันนี้
SYNEX ครับ
SYNEX ก็มีเพื่อนเราท่านหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ มา อ่า คอมเมนต์ในคลิปวิเคราะห์พื้นฐานของ SYNEX ครับ ว่ายังมีหวังจะลงดอยอยู่ไหมคะ
อืม
ทุน ยี่สิบเอ็ด บาท
ยี่สิบเอ็ดจะยี่สิบยี่สิบอ่ะงั้นเดี๋ยวขอดูคลื่นใหญ่ time frame ใหญ่เลยนะว่าโดยพื้นฐานเราวิเคราะห์ให้ดูดูไปแล้วไปทำการบ้านตามตามแนวที่เราแจ้งว่าควรต้องไปดูข้อมูลอะไรประกอบสำหรับธุรกิจของเขานะแต่เรามาดูเชิงเทคนิคก่อนนะเทคนิคมีโอกาสไหมคือโดยเทคนิคคลื่นใหญ่เนี่ยลงมานานแล้วแหละซูมไปดูแบบนี้นะครับคลื่นใหญ่ลงมานานแล้วก็ลักษณะของการลงเนี่ยเริ่มมีเห็น divergence ใน time frame week แล้วด้วยนะครับแต่ยังไม่ได้กลับตัวเป็น divergence เฉยๆนะเป็น divergence แล้วแต่ก็มีโอกาสที่จะไป test ประมาณโซน ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ได้ใน time frame ใหญ่ซึ่งปกติเวลาที่มี divergence แบบนี้ถ้าจะกลับไป test ได้จะอยู่ประมาณแต่ละโซนสักสี่ถึงสี่เดือนถึงเก้าเดือนประมาณนี้ไม่แถวนี้นะครับ time frame ใหญ่แต่ต้องหวังว่าลุ้นว่า divergence ที่ขึ้นมาไม่โดนเคลียร์ก่อนนะถ้าโดนเคลียร์ก็เป็นขาลงรอบใหญ่ต่อไปแต่โดย
<chuckles>
time frame week มีลุ้นแล้วครับสำหรับ SYNEX ครับมาดู time frame ย่อยกันนิดนะครับ time frame day นะครับตรง time frame day เนี่ยก็เห็น divergence ชัดเจนลึกไปทำ overbought คือผ่านนายในไอ้เจ็ดสิบไปนะแล้วก็ย่อลงมาทำท่าจะหลุด อี เอ็ม เอ ทุกเส้นแล้วก็เริ่มเด้งกลับแล้วก็ตอนนี้ลักษณะของเขายังคงปะทะกับพวกสายสิญจน์สำคัญชุดๆนี้อยู่นะครับงั้นเมื่อไหร่ที่รู้ว่ายืนเหนือตรง อี เอ็ม เอ สิบ ตรงนี้ไม่ได้งั้นถ้าสวยนะยืนปิดเหนือสัก สิบสามจุดห้า ขึ้นไปได้สักแท่งก็มีลุ้นจะกลับตัวไปต่อได้เลยสำหรับ SYNEX แล้วก็ยังคงอยู่ในพื้นฐานเยอะอยู่ในตัวของเขาเรียกว่าต้นเทรนได้อยู่ในชุดนี้ยังไม่ได้ไปไกลจาก stop loss มากนะครับ stop loss จริงๆถ้าถ้าเอาจริงเนี่ยจากชุดนี้ก็ขึ้นเกือบๆจะเป็นขาเดียวนะ stop loss สามารถใช้ตรงนี้ได้เพราะมีทั้งแนวต้านที่เปลี่ยนเป็นแนวรับเดิมด้วยอยู่อันดับ
อืม
สิบเอ็ดจุดหก บาทตรงนี้นะครับ stop loss นะครับก็ไม่ถึงกับลึกมากมายส่วนแนวต้านนี่ lower high ตรงนี้ก่อนเลยมอง สิบ สามจุดสี่ ตรงนี้ครับแนวต้านของ SYNEX ครับ
พี อาร์ เอ็ม ครับ
พี อาร์ เอ็ม สายเรือช่วงนี้เริ่มมาเริ่มมานะสายเรือเริ่มเห็น
ใช่ครับ
เห็นนิ่งๆเนี่ย พี อาร์ เอ็ม ต้องบอก pattern น่าสนใจพี่นิก pattern น่าสนใจสำหรับเพื่อนนักเรียนหุ้นที่เรียนคอร์สกับเราจะได้เห็นลักษณะของเขาตั้งแต่โซนนี้จะเห็นว่าชุดนี้ลงมาทำยกเป็น higher low จากโซนนี้ขึ้นมาแล้วเป็น double bottom นะครับจากนั้นก็ยกตัวขึ้นมาสร้าง higher low แล้วเป็นไงมีไส้แย่ปะทะหลายๆครั้งเป็น tweezer bottom อีกอีกรอบนึงแล้วก็ส่งขึ้นเลย พวก bottom คือ pattern นะครับ pattern หรือจะเป็น bottom ในเชิงของทิ้งไส้แบบนี้กราฟทิ้งไส้ไส้แบบนี้ครับ bottom แบบนี้เป็น bottom ที่ถึงแนวรับแข็งแรงนะครับค่อนข้างแข็งแรงเลยแล้วก็เด้งขึ้นไปได้แล้วย่อวันเดียวนะพักวันเดียวแล้วไปต่อเลยนะครับมาถึงโซนนี้อีก week ที่ผ่านมามีการทำเนี่ย hammer ทิ้งไส้ล่างนะครับแล้วก็มี doji ค่อยๆยกขึ้นมาอีกยกสูงขึ้นนิดแล้ววันต่อมาก็มีแท่งเขียวเลย วันต่อมาเป็นแบบนี้อีกชุดหนึ่งแท่งแดงตัวนี้อีกชุดหนึ่งแต่ว่าแท่งแดงตัวนี้ลงมาแล้วมาพักตรง อี เอ็ม เอ สิบ อยู่ แล้ววันต่อมาก็ ไอ อี เอ็ม เอ สิบ เอ่อ doji ตรงนี้ที่นี่มาชุดหนึ่งแล้ว
อืม
ตัวนี้มีโอกาสที่จะไปต่อแล้วสำหรับ พี อาร์ เอ็ม แบบนี้ครับ งั้นเรามาดู stop loss ของเขานะ ถ้า stop loss คลื่นย่อยของ Dow Theory เลยจะอยู่ตรง หกจุดเก้า ตรงนี้ ซึ่งไม่ได้ลึกเท่าไหร่นะ แต่ต้องบอกว่าช่วงนี้นะ ต้องบอกว่า stop loss แรกเนี่ยมักจะโดนนะ ถ้าตั้ง stop loss ตื้นแบบนี้มีสิทธิ์โดนกิน stop loss ก่อน
<chuckles>
อ่าเป็น stop loss ลงมาที่ สอง เลยตรงนี้เลยนะครับประมาณสัก
ครับ
หกจุดหก ตรงนี้ครับกับ พี อาร์ เอ็ม ส่วนแนวต้านเนี่ยตรงนี้ก่อนเลยนะ เจ็ดจุดสาม ตรงนี้ ซึ่งอยู่ใกล้มากแล้วมีโอกาสผ่านได้ ถ้าผ่าน เจ็ดจุดสาม ได้แล้วครับ แนวต้านจะขึ้นไปอยู่ตรง lower high นี้ครับ ที่เคยปะทะแข็งๆในอดีตประมาณ เจ็ดจุดห้า นะครับตรงนี้สำหรับ พี อาร์ เอ็ม ครับส่งสัญญาณ Divergence มาพร้อมเหมือนกันตัวนี้ มีการเก็บของหนาแน่นในส่วนนี้ด้วยทรงเริ่มใช้ได้มาสวยนะครับตรงนี้ผ่าตัว stop loss ก็ไม่ลึกครับตรงนี้ครับงั้นเราพูดถึงกันทรง doji tweezer bottom bottom แบบนี้คุยกันเพื่อนบอกฟังไม่รู้เรื่องทำไมถึงจะรู้ครับพี่นิก
มาลงเรียนได้ครับ
นะนะครับโรงเรียนเป็นยังไงครับ
อา ก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง คิว อาร์ Code เอาไว้ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ทุกคนสามารถแอดเป็น คิว อาร์ Code ไลน์ เข้ามาได้นะครับ ตอนนี้ก็ลดราคาช่วยชาติช่วยทุกคนอยู่นะครับ ก็เราคิดกันไม่แพงนะครับ จาก สองหมื่นสี่พัน เหลือ สี่พันห้าร้อย
อืมนะครับแล้วก็สิ่งที่เรียนคืออย่างที่บอกว่าไอ้แท่งที่ว่า doji ทิ้งไส้ล่างเอ่ยพวก pattern ที่ว่า tweezer bottom เลยอยู่ที่ไหนอยู่ในคอร์สนี้เลยครับแท่งเทียนแต่ละแท่งบอกอะไร
อืม
Dow Theory ใช้งานยังไงนะครับมี pattern ที่ส่งแนวโน้มเป็นยังไงจะอยู่ในคอร์สนี้เลยมีเวิร์กช็อปให้ฝึกด้วยเป็นการบันทึกการสอนสดผ่านออนไลน์ไว้เต็มวันในวันนั้นสอนเช้าเย็นๆและเป็นวันที่ตลาดหุ้นเปิดจริงด้วยในวันนั้นนะครับก็จะได้เห็นความเคลื่อนไหวตลาดหุ้นว่าเวลาเคลื่อนไหว bid offer เป็นอย่างนี้บอกอะไรตัวเลขเป็นยังไงในวันนั้นจะมีคอร์สแบบนี้มาเลยนะครับอยู่ในวันนี้ที่เรียนนะครับแล้วเรียนกันที่ไหนครับ
เรียนกันใน Facebook กลุ่มปิดนะครับ เรียนกันได้ทุกที่ทุกเวลาที่ทุกคนสะดวกเลย
รีบลงนะครับก็เป็นอันว่าหมดเดือนนี้ราคานี้หมดกันนะครับให้แค่สิ้นเดือนนี้นะหรือถ้าเต็มก่อนก็จบนะครับอันนี้เป็นราคาที่เพื่อนๆที่
ใช่ครับ
เอฟ ซี แอล ร้องขอมาว่าขอช่วงนี้อย่าเพิ่งเอาราคาแพงกว่านั้นอยากรู้พื้นฐานอ่ะ
<chuckles>
นะครับ
กลุ่มนี้นะครับก็เข้ามาทบทวนได้ตลอดเวลานะครับ เราไม่มีลบนะครับ แล้วก็คอร์สนี้น่าจะแบบแทบจะจบเลยก็วันเดียวจบนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปลงเรียนที่ไหนเพิ่มแล้ว เพราะเราอธิบายทุกอย่างในนี้หมดเลย
ก็จะเป็นสามารถพื้นฐานในการพัฒนาขั้น advance ต่อไปได้ไม่ยากเลย หลังจากนั้นไปฝึกเทรดต่อได้จากพื้นฐานที่ได้จากตรงนี้ไปนะครับ
ใช่ครับ ก็คือผ่านคอร์สนี้แล้วลงสนามจริงได้เลย
หมดจบขายของ อ้าวตัวต่อมาเลยพี่นิดมาเลย
บี ซี พี ครับ
บี ซี พี นะครับ บีซี
แหม
พีหลังจาก
หลังจากมีข่าวซื้อเอสโซ
ก็ไม่มีใครเอาซื้อเรียบร้อยเทรนก็จากชุดนี้มี
เออนะ
divergence ตั้งแต่โซนนี้และเป็นขาขึ้นชัดเจนเลยนะครับ เป็นขาขึ้นลักษณะที่เรียกว่าเส้น อี เอ็ม เอ เรียงลู่ไปในทางเดียวกัน ยังคงเป็นขาขึ้นแข็งแรงสวยเลยนะครับ ชุดนี้มีทำท่าจะมี bearish divergence แต่ย่อลงมาไม่ลึกนะ ลงมาปะทะตรงโซนแนวรับแล้วก็ไปต่ออีกละทรงลักษณะของเขาถ้าทรงนี้ก็เตรียมทำทรงเกือบๆจะคล้ายเป็น invert head and shoulder เหมือนกันนะ volume เก็บของเริ่มหนาแน่นขึ้นมาด้วย แน่นอนเขาเป็นไปตามเทรนด์ของราคาน้ำมันด้วยเช่นกัน บี ซี พี เริ่มยืนตรงนี้ stop loss อยู่ตรงไหน ต้องบอกว่า stop loss จริงๆถามว่าเท่า Dow Theory จริงๆควรจะอยู่นี่แหละครับทีนี้ประมาณ สามสิบเจ็ด บาทตรงนี้นะครับหลุดตรงนี้แปลว่าไม่สวยละพี่ก็เตรียมจบเทรนได้เลยนะ
อืม
แล้วแนวต้านล่ะ แนวต้านขอดู time frame week ขึ้นมาไกลเหลือเกินอ่า
อื้อฮือ
มีมันมีแนวต้านเห็นประมาณนี้ครับโซนนี้แนวต้านครับ ตรงแถว สี่สิบสาม บาทตรงนี้แนวต้านครับอยู่ตรงโซน low high เป็นไม่แน่ใจเป็นเผลอๆเป็นเขาเรียกเป็น all time high อยู่ตรงนั้นก็ได้นะ ขอดู time frame มันโอ้ไม่ไม่ยังเหลือเหลือเยอะเหลือเยอะอยู่งั้นตรงนั้นแนวต้าน
อ๋อ
สี่สิบสาม บาทครับตรงนี้ครับสำหรับ บี ซี พี แต่ว่าถามว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่น่าเข้าไหมคือ volume ก็ peak มาเรื่อยและจ่อต้านแบบนี้มีโอกาสไปต่อก็ได้แต่ว่าผมมองว่ามันเหมือนจะลึกไปนิดนะ
รอย่อดีกว่า
ต้องรอเขาย่อสักนิดเพื่อให้ได้ stop loss ที่ตื้นขึ้นมาสักรอบหนึ่งก่อนก็ได้สำหรับ บี ซี พี ครับตัวต่อมาครับ
ที ที เอ ครับ
ที ที เอ นะครับสายเรืออีกตัวสายเรืออีกตัวนะครับ ที ที เอ ครับโอ้ตัวนี้ย่อลงมานานมากแล้ว แล้วก็โชว์ divergence ให้เห็นจากนั้นมีการกลับตัวคลื่นย่อยเป็นเทรนเรียบร้อยแล้วนะครับ การพักตัวชุดนี้มีการหลุด low ลงมานิดหนึ่ง แล้วก็ดึงกลับด้วย big white พร้อม volume ด้วยนะ
อืม
แถมสามารถผ่านสายสิญจน์สำคัญคือ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า และยืนเหนือได้ด้วย ซึ่งเป็นการยืนเหนือ
เอาแล้ว
แปดสิบเก้า ครั้งแรกในรอบนานมาก ตั้งแต่นี้เป็นต้นมาไม่เคยยืนเหนือได้เลยนะ
อือฮึ
สิบเจ็ด มกราคมต้นปีไม่เคยสามารถผ่านสายสิญจน์ตัวนี้ได้เลย วันนี้เป็นการผ่านวันแรกสัญญาณน่าสนใจ volume peak มากด้วยนะ
ครับ
ตัวนี้พอผ่านแบบนี้แล้ว stop loss เลื่อนหรือยัง stop loss ต้องบอกว่าเลื่อนแล้วนะครับ ถ้า Dow Theory stop loss สามารถวางตรงนี้แล้วละประมาณ หกจุดหนึ่ง ตรงนี้ได้แล้ว stop loss ครับ ถ้ากลัวโดนกินง่ายๆก็ลงมาที่แถว ห้าจุดเก้า ตรงนี้นะตรง low นี้ได้ครับเพื่อเราบางทีจังหวะอย่างที่เรียนว่าช่วงหลังมีบ่อยนะ มีการลากให้หลุด stop loss มาก่อนแล้วก็ดึงกลับมันใจเย็นนิดนึง
อือฮึ
ตัวนี้เพิ่งเป็นต้นเทรนต่อให้เล่นใช้ low stop loss ก็ยังไม่ลึกนะ ห้าจุดเจ็ด ยังไม่ลึกนะตัวนี้นะครับสำหรับ ที ที เอ ครับ
อืม
แล้วต้านถัดไปครับรอตรงไหนแนวต้านรออยู่นี่แถวๆ เจ็ดจุดสาม ตรงนี้ lower high ตรงนี้เลยครับแนวต้านนะครับซึ่งเป็นแนวต้านที่จะไปชนกับอะไรครับสายสิญจน์ใหญ่สุดแล้วคือ อี เอ็ม เอ สองร้อย เพราะผ่านตัวนี้ยืนเหนือได้มันกำลังจะเป็นเทรนขาขึ้นถ้ายืนได้นะครับตัวนี้เป็นด่านทดสอบสำคัญของ ที ที เอ ครับ
อา
ตัวต่อมาครับ
CFRESH ครับ
ไม่ได้ดูนานใช่ไหมตัวนี้
เผลอหน่อยเดียววิ่งเลย
นี่นะครับนี่
นี่ไง
อ่านะครับหลังจากที่ชุดนี้ลงถึง low แล้วก็มี divergence กลับตัวเรียบร้อยนะครับ รักษาโซนนี้เป็นโซนเก็บของแล้วก็ big white ดีดเหนือไปได้พอเผลอย่อลงมาเป็นการย่อแบบสวยนะย่อไม่หลุด high low นะครับจังหวะย่อเนี่ยเป็นอย่างย่อที่สวยมากนี่ย่อลงมาราคาค่อยๆลงมาทีนิดทีแต่ว่า volume แห้งอ่ะไม่ค่อยขายกัน
คือ คือทรงแบบเนี้ย ถ้าคนดูกราฟไม่เป็นน่ะ เห็นแล้วจะกลัวเลย เห็นลง ๆ ๆ ๆ อย่างเดียวเลย แต่ถ้า ถ้าเกิดว่าคนดูเป็นเนี่ย เห็นแล้วยิ้มเลยเนี่ย
ลงแต่ volume แห้งแบบนี้รอรับได้จากนั้นเขาลงมาพักตรงนี้แหละสายสิญจน์เขาเลยเจอ
ใช่ครับ
อี เอ็ม เอ นี้ปั๊บแล้วก็มีแดงเล็กๆไว้เนี่ยวันต่อมาวันนี้ดีดเป็น big white เลยเป็น big white ขึ้นทดสอบสายสิญจน์สำคัญคือสองร้อยอีกครั้งหนึ่งแล้วจะผ่านไหมครั้งที่แล้วเมื่อไม่กี่วันนี้เนี่ยวันที่เท่าไหร่วันที่หนึ่งนี่เองขึ้นไป
ครับ
พยายามผ่านยืนยืนแน่แต่ยืนไม่สำเร็จแต่ลงมาพักก็พักไม่หลุด อี เอ็ม เอ ห้าสิบเด้งกลับสำเร็จแล้วก็วันนี้พักอยู่ตรง อี เอ็ม เอ สองร้อยน่าสนใจครับ volume เริ่มมาแล้วด้วยตอนนี้นะครับ
เออแต่ ถ้ากระแทกหลายทีแบบนี้น่าลุ้น
งั้น อ่ามีลุ้นมีลุ้นว่าจะผ่านสองร้อยให้ได้เพื่อเป็นขาขึ้นรอบใหม่อันถ้าเข้าจังหวะนี้ stop loss อยู่ไหนครับผมว่า stop loss ตรงนี้แหละตรงที่มันจะหลุด อี เอ็ม เอ ชุดนี้แหละประมาณ หนึ่งจุด
เก้าแปด
เก้าแปด เออ หนึ่งจุดเก้าแปด ตรงเนี้ยเออ stop loss เพราะถ้าหลุดก็ปล่อยก่อนนะหลุดชักจะไม่สวยไหมแล้วถ้าผ่านไปได้ต้านนี่แหละต้านนี่แหละไส้ตรงเนี้ยไส้ที่ทิ้งกันเนี่ยครับ
อา
สองจุดสี่ศูนย์ ตรงนี้ใกล้ๆก่อนนะต้านตรงนี้ก่อนสำหรับ CFRESH นะครับเป็นลักษณะขอดู time frame week นิดนึงครับ week มี divergence ชัดเจนด้วยมีโอกาสไป test ประมาณโซนย่านๆนี้ได้เลยสามบาทได้เลยนะสำหรับ
อืม
CFRESH ครับสวยทรงมาดีน่าน่าสนใจเป็นมีโอกาสเป็นต้นเทรนตัวหนึ่งเช่นเดียวกันครับสำหรับ CFRESH ครับ
ครับ อืม ครับ
งั้นวันศุกร์ก็ซึมๆกันนิดหน่อยตลาดช่วง week ที่ผ่านมาก็เป็นตลาดที่ยังล่อแหลมน่ากลัวกลยุทธ์ยังต้องถือครองเงินสดรอจังหวะนะครับแล้วก็ช่วงนี้อย่าหวังกันอะไรเยอะนะเข้าไปทีเดี๋ยวนี้จังหวะนี้ผมบอก สี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมบอกแล้วนะตอนนี้นะ
ใช่ครับ
<laughs> ไม่ยิงไม่
ได้นิดได้หน่อย แต่ก็ได้ก็เอาไว้ก่อนน่ะ
ยอมขายหมูดีกว่าติดดอยช่วงนี้ภาษีภาษีนี้ต้องตัวนี้ไว้เลย
โอ้ ช่วงนี้ผมนี่ขายหมูประจำอะ แต่ว่าส่วนใหญ่อะมันก็ขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่ง แล้วก็ลงมา ก็ไม่ซีเรียส
เอออย่าอย่าไปหวังว่าขายบนยอดสูงสุดของกำไรไม่มีอ่ะพาเพื่อนไปทิ้งบนดอยแล้วลงอย่าไปหวังขนาดนั้น
เออ
<laughs> ขายเสร็จให้เพื่อนได้กำไรมั่งแต่เพื่อนๆที่สงสัยสนใจตัวไหนว่าเป็นแนวโน้มเป็นอย่างไรสามารถทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้ครับ
อา ครับ ใครอยากอ่านกราฟเป็นก็มาลงเรียนกับเราได้นะครับ
ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคนทุกเม้นต์นะคุณนุจรีที่ติดตามเป็นกำลังกำลังใจตลอดมานะครับขอบคุณครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้มีแจ้งเตือนถึงทุกคนนะครับ